ขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ พรศักดิ์ เจียมสว่างพรครับ ซี อี โอ and Co-founder BEQ Group ครับ
ค่ะความรู้สึกในการได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับที่เห็น BEQ Group เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันธุรกิจในสังคมในปัจจุบันครับผม
พูดถึงอ่า อี คิว Group หน่อยค่ะว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
BEQ Group เนี่ยเราทำเกี่ยวกับการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะแบบครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกปลูกผมนะครับ แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ให้กับแพทย์ผู้ช่วยแพทย์นะครับ รวมถึงนักธุรกิจที่ต้องการจะเข้ามาในสู่วงการนี้นะครับ ที่สำคัญครับ เราให้บริการเกี่ยวกับเวชภัณฑ์แล้วก็เครื่องมือแพทย์ด้านการปลูกผมแบบครบวงจรด้วยครับ
พูดถึงความสำเร็จในตัวแบรนด์หน่อยค่ะว่าลูกค้าให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะในตอนนี้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับวงการปลูกผมเนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าทุกๆวันนะครับจะมีคนเข้ามาใช้บริการหรือคนเข้ามาสอบถามนะครับปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเราจึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนในประเทศไทยจริงๆทั่วโลกเนี่ย concern มากๆนะครับคุณหมอเองเนี่ยที่รู้ว่าเราเนี่ยมีเกิดเปิดการให้บริการเกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศจึงบอกว่าการปลูกผมหรือว่าปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนอยากดูแลและแก้ไขมากๆ
มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในเรื่องของวงการเส้นผมไหมคะ
ในปัจจุบันมีครับตอนนี้เนี่ยทางเราเองเนี่ยได้โคกับสถาบันนะครับที่อเมริกานะครับแล้วก็ที่เกาหลีเองเนี่ยนะครับในการพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องมือแล้วก็วิธีการรักษาให้คนที่มาใช้บริการเนี่ยได้รับผลลัพธ์แล้วก็ได้มีการลดทอนระยะเวลาพักฟื้นมากขึ้นด้วยครับ
ถ้ามองถึงปัญหาคนไทยมีปัญหาในเรื่องของ ศีรษะเรื่องผมอะไรเงี้ยเยอะไหมคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
เยอะมากครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยต้องเป็นคนที่อายุเยอะนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับในปัจจุบันเนี่ยอายุสิบกว่าๆนะครับก็เริ่มเข้ามาปรึกษาแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินจูงมือกันเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าปัญหานี้ทำให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็ต้องการรักษาแบบเร่งด่วน
feedback หลังจากคนที่มาใช้บริการเราเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าผลลัพธ์การรักษาของ BEQ นะครับดีมากๆนะครับจะทำให้เขาเรียกว่าการตอบรับในสังคมแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดีรวมถึงในปัจจุบันเนี่ยครับต่างประเทศก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาอยากจะรักษาที่ BEQ Group ครับ
แน่นอนว่าหลายคนที่มีปัญหาค่ะหลายคนเขาก็อาจจะมีคำถามในเรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ฝากถึงโปรโมชันดีๆที่มันจะมีหน่อยไหมคะ
อืม อ่าต้องบอกว่าทางคลินิกเรานะครับเราเล่นเรื่องอันดับแรกครับคุณภาพนะครับคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยทุกคนเล่นราคาหมดเลยนะครับแต่ว่าคุณภาพก็อาจจะลดทอนกันไปเนอะก็เลยอยากจะฝากทุกๆคนนะครับว่าก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษาหรือการให้รับบริการนะครับให้คำนึงอันดับแรกครับก็คือผลลัพธ์นะครับว่ามีมาตรฐานไหมนะครับทีมแพทย์และก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีมาตรฐานขนาดไหนนะครับให้คำนึงสองสิ่งนี้มากกว่าราคาครับผม
ระยะเวลาในการอ่าพักฟื้นหรือว่าระยะเวลาในการที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หลักๆนะครับในการปลูกผมเนี่ยเราจะต้องดูแลกันประมาณหนึ่งปีนะครับแล้วปลูกไปปุ๊บผมเริ่มการหลุดร่วงแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็หลังประมาณหกเดือนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้หรือว่าผู้รับบริการเนี่ยจะต้องใจเย็นนิดนึงครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมหนังศีรษะหรือว่าอยากเข้ามาปรึกษาอยากเข้ามา consult ก่อนได้ที่ไหนแล้วก็ช่องทางในการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมถ้าใครมีปัญหานะครับคลินิกเราอยู่ที่สีลมนะครับอาคาร ซี พี Tower ชั้นสามนะครับ BEQ Clinic ดรดนัย Bangkok Hair Transplant นะครับจะต้องบอกว่าโทรเข้ามานัดเข้ามาปรึกษานะครับคุณหมอจะให้รับให้คำปรึกษาอย่างตรงจุดนะครับที่สำคัญครับคุณหมอแล้วก็ทีมงานเราทุกท่านนะครับเราคำนึงถึงผลลัพธ์แล้วก็ต้นตอของปัญหาของคนไข้เคสนั้นๆเป็นอันดับแรกครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ